เตะเจาะยางครับนี่ครับเตะคืนครับแม่เคาะมีเคาะแม่ปุดชายฤทธีบอกมีเคาะเตะมาอีกสิเสียม สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับจะพาไปชม 2 นักชกไทย บุกเขมรครับเจอกับ 2 เจ้าบ้านนะครับฟอร์มดี ติดตามรับชมครับบทสรุปคู่นี้เล่นเอากองเชียร์ตะลึงทั้งเวที และอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นวันที่ 26 เมษายน ปี 2018 นะครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2561 ที่กัมพูชาครับเกรียงไกร ต.ศิลาชัยนักชกไทยเจอกับปุดชายฤทธีนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านคู่นี้ชกในพิกัด 65 กิโลกรัมครับกำหนด 5 ยกครับ รายการนี้จัดขึ้นที่กัมพูชานะและบอกไว้ก่อนนะเทปนี้นะมี 2 คู่นะนี่มาถึงก็หวานเจี๊ยบเลยทีเดียวเทปนี้มี 2 คู่นะ จบคู่นี้เสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งปิดหนีนะมีคู่นะพี่น้องนะ อ่ะ ยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ มุมน้ำเงินครับเกรียงไกร ต.ศิลาชัย แดง ปุดชายฤทธีนะครับ ปุดชายมวยเขมรจะสูงยาวกว่าครับนะครับเตะพับในครับกระโดดถีบไปหนึ่งดอกถีบอีกทีครับแต่ถีบสูงด้วยแม่จะถีบปากนักมวยไทยเดี๋ยวหวานเจี๊ยบเดี๋ยวหวานเจี๊ยบ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของเกรียงไกรครับ กระแทกแย็บถีบครับไม่ให้ทางด้านของเกรียงไกรเนี่ย เข้าถึงตัวง่ายๆนะครับ เกรียงไกรค่อยๆเคาะไปเรื่อยครับ เตะพับในไป เตะพับในคืนถีบอีกทีครับ ค่อยๆเดินเข้าหาครับเกรียงไกร เน้นไปที่ช่วงล่างก่อนเลยนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับเกรียงไกร โยก พับในอีกไปหนึ่งทีครับ ผู้ชายฤทธีครับแม่จะออกขวาครับ แม่เหมือนจะบอกว่าแม่ โดนกระจับเปล่าอ่ะจ่อยางไปอีกหนึ่งทีครับ ค่อยๆเคาะไปเรื่อยครับ เน้น โดนๆนะครับ อาจจะไม่หนักครับมียิ้มน้อยครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับเดินเข้าหาครับ เตะเจาะยางครับนี่ครับเตะคืนครับแม่เคาะมีเคาะแม่ปุดชายฤทธีบอกมีเคาะเตะมาอีกสิเสียมเตะแค่นี้มันจะเท่าไหร่กันอ่ะเคาะอีกทีครับแม่ ท้าใช่ไหมท้าใช่ไหมบองมึงท้ากูใช่ไหมเดี๋ยวมึงเดี๋ยวหวานเจี๊ยบเคาะไปอีกหนึ่งทีครับ ปุดชายฤทธีทำท่าจะบุกครับ โยครับหาจังหวะถีบไปครับ ถีบอุ้ยถีบหน้าเลยโอ้โหตีนขวาถีบหน้าเลยครับ งั้นก็เจาะยางไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งโกรธถีบอีกหนึ่งทีครับ โอ้โหเขมรนี่ยั่วตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ทั้งท้ายเตะขาทั้งถีบยอดหน้าครับ อ่ะ ดูเหมือนว่าเกรียงไกรจะไม่หวั่นไหวครับค่อยๆเดินครับอุ้ยถีบหน้าอีกแล้วถีบหน้าอีกแล้วครับแม่ ถีบครับในทางด้านของเกรียงไกรเข้าถึงตัวครับนี่ครับเจาะยางไปครับอย่าให้มีจังหวะอย่าให้มีจังหวะนะบอง ตบหมัดฮุกซ้ายขวาครับแล้วก็เจาะยางครับตามสูตรครับค่อยๆเคาะไปเรื่อยๆครับจิ้มลำตัวครับ เจาะยางไปอีกทีครับแม่ทักสะดุ้งชักสะดุ้งชักสะดุ้งเคาะอีกทีครับลงดีกว่าครับโอ้เคาะกูไม่น่าเลยกูไม่น่าร้องท้ามันเลยโอ้โหเรียบร้อยครับคายฟันยางถ้าไม่ตายออกมาแล้วครับนับไปนับไปโอ้โห แม่กรรมการครับว่าไงครับยุติการชกครับแม่บริเวณเท้าซ้ายนะครับนี่ครับ ปักเข้าให้นี่ครับดอกนี้ครับลงเลยครับแม่ตีนขวาเก็บไว้ถีบหน้าตีนซ้ายพี่ขอหักครับ โอ้โห นี่ครับ กันเน้นมาตั้งแต่แม่ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ สุดท้ายครับเรียบร้อยครับ ปุชชายฤทธีครับนี่ครับขาเดี้ยงครับเกรียงไกร ต.ศิลาชัยครับเตะขาเอาชนะน็อกปุชชายฤทธีนักชกกัมพูชาไปในยกแรกเท่านั้นเองครับอย่าเพิ่งเป็นอย่าเพิ่งเป็นมีอีกคู่นะมีอีกคู่ครับพี่น้อง อ่ะต่อกันที่คู่ที่2ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นวันที่22กรกฎาคมปี2018นะครับ หรือตรงกับปีพ.ศ. 2561ครับที่กัมพูชาครับ นักชกไทยครับโอโน่ ส.รัตนรุ่งโรจน์เจอกับมินโซเจียนะครับนักชกกัมพูชาเจ้าบ้าน วันนี้ชกในพิกัด65กิโลกรัมกำหนด5ยกครับ คู่เมื่อสักครู่ครับท้าให้เตะครับโอ้ยหวานเจี๊ยบมาเลยครับพี่น้อง คู่เมื่อสักครู่ครับ ท้าให้เตะครับก็ต้องจัดสิครับโอ้โหเดี้ยงเลยครับแม่ โอ้ถ้ามาเดี้ยงช่วงนี้นี่แย่นะ เพราะว่าชายแดนมันปิดนะ อ่ะ คู่ที่2ครับคู่แถมครับคู่นี้คู่แถม มุมแดงครับมินโซเจีย นักชกกัมพูชานะครับทรงแกก็จะแหม เหมือนอวบๆหน่อยนะ นักชกไทยครับโอโรโน ส.รัตนรุ่งโรจน์ครับอ่ะติดตามรับชมครับ รูปร่างช่วงชกก็ดูเหมือนว่านักชกไทยนะครับโอโรโนจะสูงยาวกว่าครับขยับขยับจะออกยังไม่ออกครับ แกไว้หนวดซะแหม เสียเว้ยเลยนะ อุ้ยถีบยอดหน้าไว้หนวดอย่างงี้โอ้โห ถีบซะเลย พยายามจะถีบคืนครับเด้งติดเชือกกระโดดโอ้ยแม่มีหลอกล่อนะโอ้โหแกล้งมาเด้งติดเชือกครับ แม่รอจังหวะจะเทิร์นสักหน่อยโอ้โหเขมรมันรู้ทันนะ คู่เมื่อสักครู่เนี้ยปรากฏว่า นักชกไทยครับโดนถีบหน้าแต่สุดท้าย เขมรนอนครับ อ่ะคู่นี้นักชกไทยถีบครับ ดูซิจะเป็นยังไง จับในครับนี่ครับลาดใต้ปีกครับโอ้ยเนี่ยนักชกไทยพยายามแทงสู้นะฮะ เหน็บสู้ไปนะวีโอ้โหล้มครับแหมล้มง่ายๆแล้วครับ แหมมินโซเจียจะโอ้โหนักมวยไทยมันนิ่มอย่างนี้นี่เองก็หวานเจี๊ยบสิครับถ้าอย่างนี้ ค่อยๆขยับเดินเข้าหาครับมินโซเจีย เจาะยางโอโรโน่ไปโอโรโน่ยังนิ่งอยู่ครับถีบครับ โอโรโน่ยังนิ่งครับ เน้นแม่จะหมดยกแล้วครับอ่ะรัดใต้ปีกแล้วครับรัดล่างแล้วหมดยกพอดีครับโอ้โห อ่ะยกที่2ครับ ต่อกันไปเลยครับความมัน ค่อยๆขยับเข้าหาครับนี่ครับจิ้มลำตัวไปหนึ่งทีครับมิโซเจีย ถีบครับไม่ให้ทางโซเจียนี่ถึงเนื้อถึงตัวครับ โอโน่ถีบครับ ค่อยๆออกอาวุธไปครับจังหวะนี้วางซ้ายมาครับวางซ้ายแล้วรวบเลยครับนี่ครับรัดใต้ปีกพยายามจะรวบตีครับแหมหาจังหวะตีอยู่ครับเหน็บไปเรื่อยๆครับกรรมการเห็นติดเชือกลุยกันใหม่ครับ มินโซเจียกัมพูชาแดงครับจิ้มลำตัวอีกแล้วครับนักชกไทยโอโรโนสรัตนรุ่งโรจน์นะครับ ขยับเข้าหาครับถีบครับ ค่อยๆเดินเข้าหาครับกดดันครับ จับในอีกแล้วพยายามจะรวบล่างครับถ้าไม่ตายจากกำแพงวัดครับนี่ครับเหน็บไปเหน็บไปนักชกไทยแม่โดนลัดใต้ปีกแล้วเหมือนจะไม่ดิ้นสู้เลยนะ นักชกไทยนี่ไม่ดิ้นสู้อ่ะเดินแล้วครับตอนนี้ครับมาเดินเดินเต็มกำลังครับจะคว้าแล้วครับ แม่ให้รัดใต้ปีกตีมาหลายดอกครับจิ้มลำตัวไปครับมิโซเจีย โอ้นี่ครับขว้างหมัดขวาไปนักชกไทยกาดสูงครับกาดสูงจับในคีบแล้วเสียบครับนี่ครับคีบมาคีบแล้วกดแล้วเสียบครับเสียบอีกทีครับแม่จะตีอีกทีแม่กรรมการ เอาไหลหลุดครับ โอ้มิโซเจียครับไหลหลุดครับพยายามจะใส่ไหลมาสู้ต่อครับรอเสิร์ฟอยู่นะรอเสิร์ฟอยู่นะบอง โอ้ยนี่ดูดุ้งออกมาเลยครับโอ้โหกรรมการก็นับไปครับ นับไปเรื่อยๆครับพยายามจะใส่ไหลครับนี่ครับพี่เลี้ยงจะว่ากรรมการไล่ออกไปครับช่วยไม่ได้ กติกาห้ามช่วยมันใส่เอง พยายามจะใส่ครับโอ้ใส่ให้ได้ โอ้โหใส่ให้ได้ครับแม่ดูเหมือนจะใส่ไม่ได้ครับจบครับยุติการชกเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับเอาและที่สำคัญครับโอ้ดูแกเต้นไม่เกรงใจเจ้าบ้านเลยโอโลโน โอ้โหเต้นไม่เกรงใจประชาชนเหม็นเลยโอ้ยนี่ครับเสียบโอ้ยแทงเขายอดหน้าครับแล้วกดนี่แกกดกดกดเสร็จแล้วลากมาเสียบตึกเข้าไปตึกเข้าไปครับโอ้โห แม่โชคดีครับไหลหลุดซะก่อนไม่งั้นจะโดนอีกหลายจึกครับโอ้โห อ่ะนี่ถามแฟนมวยนี่ถ้าเกิดไหลไม่หลุดชกต่อเนี่ยคิดว่าจะเป็นยังไงครับพี่น้อง โอ้นี่ก็ลากมาเสียบจึกจึกจึกโอ้โห 2-3 จึกครับนี่ครับ มินโซเจียครับไหลหลุดครับพยายามจะเอาไหลใส่เข้าที่เดิมนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอโรโน ส.รัตนรุ่งโรจน์ครับโชว์พายุเข่าครับก่อนที่มินโซเจียกัมพูชาเจ้าบ้านครับจะไหลหลุดครับเป็นฝ่ายแพ้น็อกนักชกไทยไปในยกที่2เท่านั้นเองครับสองคู่นี้ชอบคู่ไหนมากกว่ากันครับแต่ที่แน่ๆทั้งสองคู่เนี่ยมันหวานเจี๊ยบจริงๆครับพี่น้อง รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ